โอเคครับ วันนี้เราจะมาสอนแต่งปืน God AK ในเกม Project Delta นะ โอเค ก็ต้องบอกว่าปืน God AK เนี่ยเป็นปืนที่เขาบอกว่าไม่มี recoil นะ โดยต่างจาก เอ เค เอ็ม เอ็น ปกตินะครับ โดยเราก็โดย base ของเราเนี่ยจะเป็น เอ เค เอ็ม เอ็น นะครับ แล้วก็มาแต่ง Drum Mag ใส่เบรกแล้วก็ Holo Sight อะไรก็ได้ แล้วก็มี พี ที หนึ่ง นะครับ ถ้าเราเห็นเมื่อกี้จะมี อาร์ เค สาม แล้วก็ Tactical Front นะครับ สามอย่างนี้นะ จะเป็นหลักๆเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมมา test ปืนให้ดูว่าแบบ recoil มันเป็นยังไง แต่ขอเปลี่ยนกระสุนนิดนึง โอเค เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมขอซื้อกระสุนแป๊บนึง โอเค เราจะ test แบบ เกือบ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 ทั้งแม็กละกัน ยิงแบบเอาให้หมดอะเอาให้หมดแม็กนี้ฮะ เราจะ test คนตัวเป้าที่ไกลที่สุดแล้วกันนะครับ โอเคครับ เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยมี recoil เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นปืน God เอ เค แล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูใหม่อีกรอบนึงแล้วกันเวลายิงใหม่นะฮะ recoil มันจะแทบไม่มีนะ มันจะดีดขึ้นข้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยฮะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูใหม่นะครับ อันนี้นะ โดย scope ผมใช้เป็น holo แล้วกันนะ ใครจะใช้ scope อะไรก็แล้วแต่ครับ แต่หลักๆก็คือมีของแต่งสามส่วนนั่นแหละครับ เดี๋ยวยิงให้ดูใหม่แล้วกัน มาก็อย่างที่เห็นครับว่ามันจะส่ายเล็กน้อยนะ แต่ว่าก็ดีกว่า เอ เค เอ็ม เอ็น ธรรมดาอย่างแน่นอนครับ เขาเลยตั้งชื่อว่า God เอ เค กันนะ แล้วก็ราคาจะสูงกว่าปกตินะครับ ตัวของ เอ เค นี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งใหม่ อ่ะ วาร์ป <laughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งใหม่กันนะครับ ก็นี่ครับแนะนำอีกที เป็น Tactical Front อาร์ เค สาม พี ที วัน นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Muzzle Brake นะครับ อันนี้ไซส์เป็น Holo ของผมนะ แต่ที่หลักๆ แล้วก็ใช้เป็น อ่า Drum Mag นะครับ ก็ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ ปืนของ God เอ เค ราคาก็จะแพงกว่าพวก เอ เค เอ็ม เอ็น ปกติหลายเท่านะครับ เพราะว่าของแต่งหายากนะครับ หาได้จากพวก เอ พี Popa Box นะครับ ก็คือพวกวาล์วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สวัสดีครับ ไปแล้ว ไปแล้วจ้า